สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวันนี้นะคะ ฝนตกแรงมากๆเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ เสียงดังนิดนึง มีโอกาสได้เข้ามาในเมืองค่ะ แล้วก็แวะที่มาทำธุระที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ ซึ่งตึกนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นตึกเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์ค่ะ สมเด็จพระกินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี เป็นโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดปราจีนบุรีค่ะทุกคน แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่นำร่องเรื่องการแพทย์แผนไทยนะคะ ใช้สมุนไพรบำบัดรักษาโรค มีการนวดอบประคบแล้วก็ฝังเข็มค่ะ แปรรูปสมุนไพรไทยเป็นเวชภัณฑ์แล้วก็เครื่องสำอางด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะใช้อยู่นะคะ บางคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้าง มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งพับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างที่มาจากสมุนไพรค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะว่า ปราจีนบุรีเนี่ยเป็นแหล่งสมุนไพรแล้วก็แหล่งต้นไม้ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ช่วงเมื่อเดือนพฤศจิกายนประมาณปี 64อะค่ะ เขาก็ได้ปิดปรับปรุงนะคะ ทาสีใหม่ ซึ่งจริงๆอะสีเก่าเขาเนี่ยจะสีเหลืองเหลืองเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ใจจริงๆแล้วอยากจะพาเข้าไปชมข้างในค่ะ ด้านขวามือข้างในนะคะ จะเป็นประตูเข้าไป ข้างในก็จะเป็นมีพวกสมุนไพร แล้วก็มีต้นตำรับยาอะไรประมาณนี้ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เคยถ่ายละครด้วยนะคะ ฟ้าจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะ สวยงามมากๆ เป็นละครพีเรียดค่ะ หลายเรื่องด้วยกันค่ะทุกคน ถ้าใครที่เคยแบบดูละครนะก็จะจำได้ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนี้นะคะ สวยงามคือจริงๆมีที่มามีประวัตินะคะ แต่ว่าด้วยค่อนข้างเวลาค่อนข้างน้อยค่ะ แล้วก็ฝนตกแรงมากๆเลย แล้วเราก็รีบที่จะเข้าไปธุระข้างใน ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้นะคะ อาจจะสั่นไหวไปบ้างนะคะ ถ้าหากว่าใครที่เคยมาที่นี่ก็อาจจะได้เคยมาเที่ยวชมแล้ว สวยงามมากจริงๆเลย ข้างในยิ่งสวยงามค่ะ น่าใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตึกอาคารของการรักษาผู้ป่วยนะคะ ข้างหน้าเราที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ ซึ่งเรื่องราวประวัติความเป็นมาก็ค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็อาจจะใช้เวลานานนะคะ ไว้วันหลังเดี๋ยวฟ้ามาเล่าให้ฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ